รู้สึกจะเป็นที่อำเภอขนอมจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ได้ดูแล้วก็ ก็รู้สึกยินดีนะยินดีแล้วก็ได้ ฟังชื่อกิตติศัพท์ของพิมรี่พายมาบ้างแล้วล่ะก็เลย มีโอกาส search เข้าไปแล้วก็ไปเป็น เพื่อนในทาง ความอภัยแสดงธรรมแก่ สาธุชนทั้งหลายและสาธมิกผู้ติดตามทาง ช่อง luangpor sorn ทุกคนทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ มาพบกัน ก็สาเหตุก็คง สืบเนื่องจากวันก่อน เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้า ก็สาธมิกได้ส่งคลิป อยู่คลิป เกี่ยวกับ การ ที่มีแม่ค้าคนหนึ่งก็คือ ชื่อออกฝรั่งหน่อยชื่อ พิมรี่พาย ที่ไปช่วย ออกทุนในการสร้าง โรงพยาบาลสนาม แก่ผู้ป่วย โควิดเนี่ยแหละ รู้สึกจะเป็นที่อำเภอขนอมจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ได้ดูแล้วก็ ก็รู้สึกยินดีนะยินดีแล้วก็ได้ ฟังชื่อกิตติศัพท์ของพิมรี่พายมาบ้างแล้วล่ะก็เลย มีโอกาส search เข้าไปแล้วก็ไปเป็นบุ๊กนะ ก็ได้ดูคลิปหลายๆคลิปว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือ เป็นคนที่มีความ ตั้งใจแล้วก็ใจดีนะ มีความตั้งใจสูงที่จะทำความดี นะก็ไปดูคลิปนะช่วย เรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วก็แจกอาหารเด็ก กลางวันแถวที่กาญจนบุรีแล้วก็ คลิปที่ไป ก็เรียกไป <coughs> แจกนะซื้อของในตลาดนั้นไปแจกคนทั้งตลาดนะ แล้วก็ อีก คลิปที่ไป ก็เรียกไปตอบแทนนะตอบแทนคนที่ ให้โอกาสฟื้นในอาชีพนะก็คือ ช่างตัด เสื้อนะชื่อโยมนัทแล้วก็คลิปเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่มีต่อพ่อตัวเองนะ ก็หลายคลิปอยู่ได้ไปดูก็ ก็ได้ ได้ความรู้สึกบางอย่างที่วันนี้จะต้องทำคลิปออกมานะว่า อย่างน้อยก็ คือเราเนี่ยจะได้ยินคำว่าคนดีคนดีเนี่ย คำว่าคนดีมันเป็นมันเป็นศัพท์ที่กว้างๆนะซึ่ง ปัจจุบันใครก็คิดว่าฉันคือคนดีคนดีแต่หลายคนก็คิดว่า แต่ว่าเวลา มีการเลือกตั้งเลือกอะไรก็ให้เลือกคนดีนะ แต่เวลาจะไปคัดเลือกตัวนายกก็บอกหาคนดียากเอ๊ะบางทีมันก็ เรายังก็งงๆกันนะคนในฐานะ เป็นพระนะ ซึ่งวันนี้จะอ้างถึงก็คือพระพุทธเจ้าท่าน ท่านตรัสว่า สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตานะท่านบอกว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี นะ คือความคำว่ากตัญญูกตัญญูแปลว่ารู้คุณ นะรู้คุณเขาเรียกรู้คุณ คนหรือรู้คุณคนที่ทำดีตอบ ดีกับเรานะ แล้วกตัญญูกตเวทีนั้นก็คือ พึงกระทำตอบแทน นะพึงกระทำตอบแทน คนส่วนใหญ่ก็คือกตัญญูรู้รู้คุณคนรู้หมดแต่ไม่ค่อยทำ ทำตอบแทนเท่าไหร่ แต่พอมาดูเรื่องราวของ พิมรี่พายนะ ซึ่ง อาตมาไปเช็คดูก็เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของตัวเองนะ เธอก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ดีเป็นห่วงเป็นใยคนที่เป็นบิดาของตัวเองอย่างมากอยากให้พ่อมีความสุข นะอยากไม่ให้พ่อลำบากหรือตัวเองก็ลำบากมา มากพอแล้วแล้วก็ยังระลึกถึงถึง คนที่เริ่มเปิดโอกาสให้อาชีพตัวเองก็คือช่างรู้สึกจะเป็นช่าง ตัดเสื้อชื่อโยมนัทซึ่งเธอก็เล่าว่าเธอเริ่มต้นตั้งแต่มีเงินอยู่แค่ สามพัน นะ แล้วก็ อีกหลายเรื่องราวที่แสดงความเขาเรียกในฐานะของเป็นผู้ให้ นะเป็นผู้ให้ แล้วก็ <coughs> สัมผัสได้ก็คือเธอให้ให้จากใจ จากใจจริงๆเพราะว่า ลักษณะคือเธอมีความสุขนะเธอมีความสุขบางครั้งเธอให้เธอบอกว่านี่ให้จนหมดนะให้จนหมดนะ แต่ที่ได้คือความสุขนะ ฉะนั้นนี่คือเขาเรียก ถ้าในทางพุทธศาสนาก็คือสร้างอริยทรัพย์ ให้ตัวเองนะทรัพย์ตัวนี้ก็คือจะเป็นเสบียงติดตัวของเราไปตลอดนะแล้วก็ <coughs> ก็ดูในคอมเมนต์นะคนที่ คอมเมนต์ก็มาบางคนก็ คอมเมนต์ในทางลบมั่งนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือคอมเมนต์ในทางที่ดีนะ คือรักเธอ แม้แต่อาตมาภาพเองดูแล้วก็ยังชื่นชมนะก็รักเธอเหมือนกันนะ พระพุทธองค์ตรัสว่าทัทนะ ทัทมาโนปิโยโหติในอังคุตตรนิกายปัญจกวรรคนะท่านบอกว่าซึ่งก็แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะ เราก็สัมผัสได้เออผู้หญิงคนนี้เราก็รู้สึกน่ารักน่าเอ็นดูนะเพราะว่า ดูไปก็ยิ้มไปนะก็ขนลุกเลยนะบางคลิปว่าพวกพวกพระเองก็น้ำตาคลอก็มีเหมือนกันอันนี้พูดตรงๆนะ เพราะว่าได้ลึกถึงว่าเออคนคนคนหนึ่งไม่ได้มียศตำแหน่งเป็นเพียงแม่ค้า แล้วมีรายได้มา ออพอมีรายได้มาก็รู้จักแบ่งปัน ช่วยเหลือสังคมนะตลอดไป นะก็คือเห็นด้วยหลายๆคลิปที่อาตมาได้ดูก็ชื่นชมดังนั้นคลิปนี้ก็ถึงถือว่า เขาเรียกว่า ทำมาเพื่อ เผยแพร่หรือเผยแผ่ให้สาธุชนนะโดยเฉพาะช่อง luangpor sorn บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่ก็ได้มีโอกาสได้ ได้รู้ว่าคำว่าคนดีเป็นยังไง แต่สำหรับบางคนที่เขา คอมเมนต์มาไม่ดีแล้วเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะเธอก็ก็ช่างเขานะลักษณะนี้พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสนะ พาลาเวนัปสังสันติทานังนะ ก็เรียก คนพาลนั้นน่ะ <laughs> ย่อมไม่สรรเสริญเรื่องการให้ทานหรือคนให้ทานนะ ก็ธรรมดานะธรรมดาฉะนั้น อาตมาให้กำลังใจนะขอให้กำลังใจ พิมรี่พายแล้วใครก็ตามนะที่มีความท้อถอยนะ เพราะว่า เศรษฐกิจอย่างนี้นะ จะทำยังไงจะสร้างบุญสร้างกุศลพระพุทธองค์ตรัสก็ตรัสว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ นะเวลาให้ขึ้นมาอย่างพิมรี่พายให้ เวลาให้ไปอาตมาเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ก็คือ มีอย่างเดียวคือจะช่วยพิมรี่พายในการสร้างบุญอย่างไรก็คือให้ช่วยอุดหนุน นะ สินค้าเธอรู้สึกเดี๋ยวนี้เธอขายพวกเครื่องสำอางนะ ก็ให้ช่วยอุดหนุนเครื่องสำอางเธอก็แล้วกันเนี่ย ก็เรียก ยิ่งให้ยิ่งได้เดี๋ยวผลตอบแทนมาก็ก็คงจะได้กลับนะกลับ แล้ว ในหลายๆครั้งก็คือ มีคนที่พูดง่ายๆว่า เขาเรียกเป็นที่รักของเธอนะเป็นที่รักนะ ก็เมื่อพระพุทธองค์ว่าทัตทังปิโยโหตินะพยันตินังพหูนะซึ่งก็แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะแล้วคนหมู่มากก็จะคบหา นะก็ดีในคอมเมนต์นั้นบางทีมีพระคุณเจ้าก็ชื่นชมนะโดยเฉพาะพระคุณเจ้า ที่ส่งคลิปมาให้เดี๋ยวมีคลิปประกอบให้ดูด้วยนะก็ขออนุญาตโยมด้วยแล้วกันเพราะว่าอาตมาก็ถือว่ามันเป็นสิ่งดีๆอยาก เผยแผ่หรือเผยแพร่ให้ คนได้ได้เห็นสิ่งดีๆเพราะในช่องก็ไม่ได้ทำประโยชน์หาประโยชน์หรือเอาประโยชน์ใส่ตัวนะไม่ได้ทำเพื่อการค้า นะก็ถือโอกาสโยมนะที่นี้ด้วยแล้วกันแล้วก็ นี่แหละโยมได้เตือนสติว่าช่วงโควิด นะช่วงที่โควิดเราระบาดเนี่ย เราอยู่ในเขาเรียกว่า social distancing นะออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะและที่สำคัญก็อย่าประมาทปิดหน้าใส่หน้ากากใส่เฟซอะไรพวกนี้นะ เฟซชิลอะไรก็ตามแล้วก็ มันล้าง ล้างมือนะให้สะอาดนะติดเจลติดตัวนะกินช้อนกินร้อนช้อนกลางนี่อาตมาทุกวันนี้ก็ทำอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะ เพื่อป้องกันเพราะว่า บางครั้งก็มีคลิปบางคลิปอาตมาเห็นหลายคนก็ตระหนักนะเขาบอกว่า คนตายเหมือนใบไม้ร่วงนะโดยเฉพาะเห็นในคลิปในอินเดียฉะนั้น มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะของพวกนี้มองไม่เห็น นะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทสิ่งใดที่ควรทำก็ทำนะกับบิดามารดาจะกอดได้ก็กอดนะจะทำดีหรือจะตอบแทนคุณท่านได้บ้างก็ตอบนะ จะ ตักน้ำนะบีบนวดหรือให้ท่านก็ได้นะสำหรับเด็กๆนะตักน้ำเอาคุณพ่อเป็นไงนะเหนื่อยไหมอะไรเนี้ยบีบนวดให้ท่านก็ได้นะถือว่าเป็นการตอบแทนแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องรอที่จะรวยเหมือน พิมรี่พายนะ แล้วก็ให้เราตั้งสติไม่ประมาทอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้พระพุทธองค์ก็ให้ระลึกถึงความตายหนึ่งๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่า วันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่นะบางทีก่อนจะจากไปเนี่ย ให้เราตระหนักว่าสมมุติว่าถ้าเราจะต้อง นอนอยู่ในหลุมฝังศพ เราอยากได้ยิน คนรอบข้างที่มากราบมาที่หลุมศพเราพูดกับเราว่าไง อยากให้พ่อแม่พูดกับเราว่ายังไง อยากให้สามีภรรยาพูดกับเราว่าไงอยากให้ลูกพูดกับเราว่าไง อยากให้คนรอบข้าง ญาติพี่น้องพูดกับเราว่ายังไง อยากให้เจ้านายหรือลูกน้องคุยกับเราว่ายังไงพูดกับเราว่ายังไง เพราะที่สุดแล้วพวกเราก็ต้องจากไป ก็ ไม่เป็นฝุ่น ก็เป็นดินหรือจะเป็นปุ๋ยให้เลือกเอา นะ เราจะเป็นฝุ่นให้แก่โลกนี้หรือจะเป็นปุ๋ย นะให้แก่ชาวโลกนะให้เราตระหนักตรงนี้ แล้วก็ให้ระลึกถึงคุณงามความดี ก็เป็นตัวอย่างก็คือพิมพ์พิพายถือว่าเป็น แบบอย่างของสังคมหรือคำว่าคนดีให้ตระหนักเนืองๆว่า ตัวเราได้ทำสิ่งใดบ้าง ถ้าเรายังไม่ รอให้รวยอ๋ออาจารย์ก็ พิมพ์พิพายเขารวยเขาถึงทำได้นะ เราถ้าเราไม่รวยเรามีจิตใจที่ดี เราก็ทำได้ สมมุติว่าเราอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวหน้าที่เราถ้าจะทำ นะให้ได้ หรือไม่ อาจจะไม่เท่ากับพิมรี่พายเราก็ยังได้บุญกุศลก็คือ ให้เราตระหนัก นะก็คือ อยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยคือการชำระศีลนะสจิตตปริโยทัปนังคือทำจิต ไม่ให้เศร้าหมองการอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังวาจานั่นเป็นเรื่องสำคัญ ให้เราตระหนัก นะไม่ให้จิตเศร้าหมองนะ ก็คือ เวลา นะทำยังไงเอาง่ายๆฝากเราไว้นะ เวลาเราเดิน ให้นับเท้า นะก็คือซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนั่นแหละนะ ให้เวลาเดินให้นับเท้า เวลานอนไม่หลับ ให้นับท้องพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ นะ เวลานั่ง ให้ดูลมหายใจพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอ เวลาเคลื่อนไหว ให้มีสติ นะให้มีสตินะมีสติดูกายเราที่มันมีความเคลื่อนไหว เวลาเดินให้นับเท้า เวลานอนไม่หลับให้นับท้องเวลานั่งให้ดูลมหายใจ เวลาเคลื่อนไหวให้มีสติฝากพวกเราไว้นะอย่างนี้เราก็ได้บุญแล้วแล้วเรามีโอกาสสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ต่างๆให้ ให้ใครที่เขาทุกข์ยากต่างๆนะ นั่นนะการแผ่บุญส่วนกุศลตัวนี้มันก็จะทำให้พวกเรา เอ่อได้อริยทรัพย์ติดตัวก็ฝากเราไว้นะ ก็ถ้าจะระลึกถึงคุณงามความดีนะก็ระลึกเอาพิมพ์ริพายเป็นตัวอย่าง นะ ให้เป็นตัวอย่างถ้าเรารวยเรามีเราควรจะทำเหมือนเขา นะ หรือถ้าเราทำไม่ได้เราก็ใช้วิธีที่ พระอาจารย์หรืออาตมาได้บอกแล้วว่า ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็แผ่เมตตาเนืองๆนะคลิปนี้ก็ฝากพวกเราไว้ เพียงเท่านี้ขอบุญกุศลที่ สาธุชนเหนือผู้ติดตามช่อง luangpor sorn ได้กระทำมาทุกภพทุกชาติจงมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัย รวมทั้งบุญกุศลที่อาตมาได้กระทำมาทุกภพทุกชาติจงมาเป็นตบะเดชะคารวะปัจจัยให้สาธุชนทั้งหลายและผู้ติดตามมีแต่ความสุขความเจริญในร่มเงาพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็พ้นภัยพิบัติแล้วมีอริยทรัพย์พบแต่คนดีๆตลอดไปเช่นพิมรี่พายด้วย เทอญ เจริญพร